นี่เราทำเอ่อ
แกง แกงป่า
แกง
ไม่ใช่ดีจ้ะ
ใส่อีกจ้ะ
แกงขี้เหล็กนะคะ
โยภาษาทำไมรถเสียคะ
รถห้าให้ค่ะ
คั่วก่อน อันนี้จะเป็นคั่วพริกแกงก่อนตามปกติเราจะตำพริกแกงเองนะคะพอดีเอ่อแม่บ้านตามปกติจะเป็นแม่บ้านถุงพลาสติกแต่ว่า
โอ้ใช่
เราไม่ตำนะคะ เราก็เลยซื้อมาจากเอ่อตลาดนะคะ
จะเผ็ดไหมนี่ ใส่ไหมพี่แดง
ก็ ก็พอได้นะคะ
ฮะ
พอแล้วก็ได้
อ่า
พอแล้วเหรอ พอใช่ไหม
กลิ่นเริ่ม
ใจที่อยู่
เริ่มหอมแล้วนะคะ อันนี้หมูสามชั้นนะคะ เราจะเพิ่มความมันความอ้วนของร่างกายนะความอบอุ่นนะคะ อันนี้เชฟหน้าตาเชฟเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาเชฟค่อนข้างจะสวยมาก อ่า อันนี้
อาหารไม่อร่อยดูที่เชฟนะคะ
อันนี้ผู้ช่วยนะคะ อันนี้ผู้ช่วยอ่า
อาหารไม่อร่อยต้องดูที่เชฟ
เชฟใช่ค่ะ เชฟหมูอวบอันนะคะ
อาหารอาจจะไม่อร่อยแต่เชฟอร่อยได้นะคะ
อ่าอันนี้อร่อยมานานแล้วนะคะ เชฟนี่ ควันกำลังขึ้นนะคะกลิ่นกำลังหุยๆนะคะ บ้านค่อยกลิ่นกำลังหุยๆนะคะ อ่า อันนี้ก็กะทิกะทิกล่องนะคะ ตามปกติเราจะคั้นเองนะคะ แต่เวลาค่อนข้างจะเร่งรัดนะคะ เราก็เลยซื้อมาจากเซเว่นนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะรอดูตอนใส่ผงชูรส
โอ้ย ไม่มี
เหรอไม่ต้องใส่เหรอ
เพราะเรารักใส่ไปแล้วนะคะผมจะลด แกงขี้เหล็ก
Before and after
ยิ่งถ้าจะให้อร่อยต้องใส่หมูสามชั้นเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันจะติดมันเนาะ
หนังวัวล่ะ
หนังวัวตามปกติเราจะใส่แต่พอดี
หนัง หมดแล้วค่ะ
พ่อบ้านรักกินหมดแล้วนะคะก็ไม่เหลือนะคะ
พ่อบ้านแอบ พ่อบ้านแอบกินค่ะ
กินแล้วตัวมันจะบวมๆนิดนึงนะคะเพราะว่าหนังวัวมันจะ มันจะทำให้คนเราอิ่มเร็วนะคะอันนี้จะเป็นขี้เหล็กนะคะขี้เหล็กจากบ้าน
ที่เราต้มแล้วนะคะ
ต้มแล้วนะคะ เอาออกจากห้องฟิตนะคะนี่มันจะออกเละๆจังหน่อย ว้าวกลิ่นกำลังได้เลย นี่จะไปใส่น้ำปลาร้านะคะ
ตัวลงไปด้วย
น้ำปลาร้าอันนี้น่าจะเป็นน้ำปลาร้าที่ยังไม่ทันได้ต้มนะคะ
น้ำปลาร้าดิบนะคะ
น้ำปลาร้าดิบ อันนี้น้ำปลา
น้ำปลา หลับตานะคะโปรดหลับตา
ตาปวดหลับตานะคะ อันนี้จะเป็นผงนัวนะคะ โอ้ยตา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 ย
ไหวใส่เยอะอร่อยเยอะ
อืม ผักหลาย น้ำตาล
ปกติแต่ต้องใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ เราไม่มีเราก็ใช้น้ำตาลทรายนะคะ
อันนี้น้ำตาลทรายนะคะ ไม่ใช่ผงนัวนะคะ ถ้าผงนัวเยอะขนาดนี้นะครูแขกจะตักวันละสองช้อนใหญ่ๆลงนะคะ มันจะหมดเร็วนะคะ
ใส่น้ำหน่อยหนึ่งนะคะ
ใส่น้ำ
ไป
เร่งไฟค่ะทีนี้ให้มันเดือดแบบปุบปับเลย แล้วมีผักอะไรใส่ไหมคะนี่
เขาใส่ผักด้วยเหรอคะเขาก็ใส่แต่ขี้เหล็กนะคะ
โอ้ไม่ใช่ อันนั้นมันแกงหน่อไม้เนาะ
โอ้
โอ้
เยอะเลย
โอ้โอ้แย่อยู่อ่ะ
ดีจ้า
นึกว่าไทยโคราชเขาจะแกงขี้เหล็กใส่ผักเอ่อ
มีอะไรทักมา
บ้านนี้
อุ๊ยหอมหอมปลาร้า
ผักอีหล่ะ ทีนี้ได้จำผิด อันนั้นมันแกงหน่อไม้เนาะอ่า ทีนี้เชฟ เชฟจะเริ่มซิมแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะชิมนะคะ
ที่จริงเขาปรุงทีหลังนะคะ แต่เชฟคนนี้เขา
ทำไมอ่ะ
เขาเปลี่ยนสูตรนะคะ สูตรของเขาเองนะคะเขาเลยชิมก่อน
อ่ะดูก่อน
ที่
อื
ผงชูรสห่อใหญ่
จะลง
ม
นะไหนทำหน้าตาสิคะเชฟอุ๊ยสังเกตตาไม่ค่อยเมินเท่าไหร่นะคะ อันนี้เขาเรียกเอ่ออายิโนโมโตะนะคะ ตามปกติเราจะใส่ไปสัก
เฮ้ย พอ
สองซ้อนใหญ่
เออไม่ต้องแล้วเหรอ
เอาพอแล้วใส่ไปแล้ว
ๆอืมอ่ะ อ่ะมา
มาไม่ทันนะคะ
อ่ะคุณหนึ่งคะทางนี้ค่ะลองลอง
มาไม่ทันนะคะ
อื้อหือ
กลมกล่อมค่ะ
พอไหม พอแล้วนะ
มาอร่อย มาอร่อยที่ผงนัวหรือเปล่าคะกลมกลม
แหดคอ
แค่พอ
โอ้เฮียขอแย่อยุอ่า อันนี้ก็มาใส่ขี้เหล็กนะคะอืมโอ้โหเขาแบบว่าเขาตักแบบ แบบไอ้นี่มากเลยนะ
ปกติจะใช้มือนะคะนี่
ใช่ค่ะ ตามปกติจะโยนจะเอามือวีลงเลยนะคะหยุมจดหล่นโบ๊ะลงเลยนะคะ
หมูล้างอย่างดีนะคะ
หมูล้างอย่างดีนะคะ
หมูอนามัย
ล้างจากมือเลยนะคะ
ตามปกติเอ่อขี้เหล็กเราก็จะตำนะ แต่ว่าอันนี้เอาลงทั้งใบ
ไม่
สูตรสูตรบ้านผู้แขกจะตำอ่ะเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่แก้วบดีนะคะบ่มีแขวนะ
โอ้ยมันแข็งว่ะ
โอ้โห หมู หมูครึ่งหม้อนะคะ
หมูหมู
หมูเกือบเต็มนะคะ
เราเน้นหมูนะคะ
น้ำขลุกขลิกเหรอเธอ
ใส่อีกไหมล่ะ
กำลังดีอยู่นะนี่
เห็นแค่เชฟ
ใช่
เนาะแต่ครูแขกอยากกินน้ำเยอะๆ
ก็ไปกินน้ำทีหลัง
ใส่อีกก็ได้ เอาคู่หนึ่งคู่หนึ่งเอาน้ำในถังให้หน่อยค่ะ หรือจะใส่กะทิอีกคะ
น้ำน้ำก๊อก
กะทิหมดแล้วนี่
น้ำก๊อก
น้ำก๊อกเหรอ
ใส่กะทิอีกไหม
ใส่กะทิอยู่ก็ได้
โอ้โหทุเรศมากค่ะคุณหนึ่งน้ำในถังค่ะอ่า
น้ำก๊อก
อันนี้เราพูดเฉยๆนะคะ แต่เราไปเอาในถังนะคะ เราไม่ได้เอาน้ำก๊อกนะคะ เราเอ่ออนามัยอยู่นะคะอืมโอ้โหฟอดขึ้นเลยนะคะน่าอร่อยมากอืมถ้าแกงนี่ต้องใส่หัวอีดาเนาะโอ้ยเนาะแค่มายืนเฝ้าเชฟก็ร้อนแล้วนะคะนี่เพราะอยู่ใกล้เตานะคะ
ใช่
ที่บ้านครูแขกก็มีกระทะนะคะ แต่ไม่เคยใช้เลยค่ะ เพราะว่าเปลืองไฟนะคะ มันกินไฟมาก
แขกไม่รู้จะทำอะไรกินไง
ทำอยู่ค่ะ แต่ว่ามันเปลืองไฟก็เลยไม่กล้าเสียบเท่ค่ะคุณหนึ่งคะแล้วเอาไปวางใส่ปลั๊กไฟนะคะไฟ
มันจะมันจะเจียจางไหมนี่
ไม่หรอกค่ะเดี๋ยวปรุงใหม่ได้ค่ะอืม
ไม่ใช่ อ่ะ ไปเลย
ปรุงใหม่ได้
อืม
พอแล้วเทใส่หลาย
แล้ว
อืม มันเจือจาง
ผมก็ชอบนัวๆ
เขาชอบนัวๆนะคะ แต่ครูแขก
เดี๋ยว เดี๋ยวเราตักออกนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มน้ำให้เขาแขกทีหลังนะคะ
อ่าเพราะว่าครูแขกชอบแบบน้ำน้ำอุ้ย
พี่คะ พี่บิ๊กอยู่กับไหนห้องไหมคะอ๋อปลาหนูหายไปไหนละพออมาปลาเงียบ
อันนี้เราเราดับไฟแล้วใช่ไหม
ยัง มันยังไม่เดือดค่ะ
อ๋ออ๋อพอดีเพิ่งเติมน้ำไปครูแขกแกร้อนนะคะ
ใช่ มันแข็งอยู่เลยค่ะนี่ฟิตมานะคะ ที่เด็กเราฟิตมา
ฟิต เราต้องฟิตตลอดนะคะ เราต้องมีความฟิตอยู่ตลอดเวลานะคะ พร้อมใช้นะคะ
เสื้อผ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ อกฟูรูฟิตค่ะ
เราเน้นกินเน้นอยู่เน้นอยากนะคะ
เยอะอยู่ได้นี่
อืมอืมอดตลับขับตะนอนนะคะ อ่าหน้าตาอร่อยมากแล้วนะคะอ่านัวมาก
นัวค่ะนัวนัว
อ่าแล้ว
อย่างนัวเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยโชว์นะคะ
ตักใส่ถ้วย อันนี้เราปิดไฟแล้วนะคะ
อ้าว
ว้าวถ้วย ถ้วยแบบว่า
โอ้แบบนัวๆเลยนะคะ
เห็นแค่เห็นถ้วยนี่ก็แบบนี่แล้วนะคะ ถ้วยตาไก่นะคะ
ถ้วยตะไก่
ต้องใส่ถ้วยตาไก่เท่านั้นนะคะถึงจะอร่อย
นี่
นี่เดี๋ยวโชว์หน้าตาคนทำด้วยนะคะ
แกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นค่ะ
อ่าสังเกตง่าย ๆ จากคนทำนะคะ